วันนี้เวลา 18:08 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐิน ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ณ วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานคร ปัจจุบันมีสมเด็จพระธีรญาณมุนี สมชายวรชาโย เป็นเจ้าอาวาส วัดเทพศิรินทราวาสเป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดราชวรวิหาร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อปี 2419 เพื่อเฉลิมพระเกียรติและอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี พระราชชนนี เมื่อแล้วเสร็จทรงพระกรุณาโปรดอาราธนาพระภิกษุจากวัดบวรนิเวศวิหารไปจำพรรษาณวัดแห่งนี้ ภายในพระอุโบสถมีการตกแต่งด้วยลายรดน้ำ พื้นเพดานด้านในทาด้วยชาติ และสลักลวดลายเป็นรูปเครื่องราชอิสริยาภรณ์5ตระกูล พระประธานเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ประดิษฐานอยู่บนฐานชุบกระชีสูง ตรงกลางปราสาทจตุรมุขสีทอง งดงามอร่ามตา พร้อมด้วยพระอัครสาวก2องค์ ในมุขทางด้านซ้ายและด้านขวา และมีพระนิรันตรายประดิษฐานอยู่ตรงกลางบนฐานชุบกระชี ต่อมาในปี 2439 รัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างสุสานหลวงไว้ในวัดเทพศิรินทราวาส โดยมีพระราชประสงค์ให้เป็นฌาปนสถานสำหรับพระราชวงศ์ที่ไม่ได้มีการสร้างพระเมรุในการพระราชทานเพลิงพระศพณท้องสนามหลวง นอกจากนี้ยังจัดให้มีฌาปนสถานสำหรับชนทุกชั้นอีกด้วย ก่อนเสด็จกลับทรงพระดำเนินไปทรงสักการะรูปหล่อเจ้าคุณนรรัตน์ราชมานิตหรือนามเดิมคือพระยานรรัตน์ราชมานิตซึ่งเคยรับราชการสนองพระเดชพระคุณเป็นข้าราชบริพารในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ต่อมาได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุถวายเป็นพระราชกุศลและครองเพศบรรพชิตรับเป็นธุระในการอบรมสั่งสอนธรรมะแก่ภิกษุและสาธุชนทั่วไปจนถึงแก่มรณภาพ